สวยเอาของดูของคอดู อ่าสวยเถอะวะ เฮ็ดเองปะเนี่ย
เฮ็ดเองครับ
การทำสายแมส สายคล้องแมสของเราเพื่อที่จะไม่ให้มันหายนะคะในอุปกรณ์ในถุงหนึ่งมันจะได้สามเส้น ถุงหนึ่งใช้ได้สามคน มันจะมี เส้นเอ็นสามเส้นอยู่เนี้ย แล้วก็มีตัวคล้องมันเนี่ยที่เป็นเหล็กเนี่ยสามคู่ แล้วก็ลูกปัด ต้องแบ่งให้ให้พอดีกันเท่ากันนะคะใครจะสลับแบบไหนก็ได้เป็นลายหรือจะเป็นสีเดียวก็แล้วแต่แล้วแต่ในกลุ่มเราตกลงกันเองนะคะอ่าแล้วก็จะมีตัว เสริมให้มันสวยงามเป็นลูกปัดที่เป็นลวดลายนักเรียนสลับเองทำเองเหมือนกับของครูเนี่ย ของครูมันจะเป็นสีดำอันนี้ของครูสีดำ สลับออกมาแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย ของพวกเราสีสันสวยงามนักเรียนทำเองจัดเองเลยนะคะทำได้นะ อันดับแรกเราก็ผูกเชือก ร้อยกับเหล็กนี่ก่อน แล้วค่อยร้อยลูกปัดร้อยลูกปัดอันดับสุดท้ายก็ผูกอีกด้านหนึ่งนะคะ เข้าใจแล้วนะ โอเค
อ่าแกะเลยแกะออกอ่าแกะออกใส่จานตัวเอง แกะหรือยัง ทำดีๆอย่าให้มันแกะเอาใส่ให้มันหมดนี่ วิวเอานี่เห็นบอยมันหล่นออกแล้วนี่เก็บใส่เร็วเออเก็บไปใส่ในจานให้มันหมดเออ อ่าของใครยังไม่แกะกลุ่มไหนยังไม่แกะแกะออกเทใส่จานเร็ว
เส้นเอ็น กับกับกับไปตะขอก่อนนะอันดับแรก
อ่าดูที่เส้นเอ็นตัวเองแล้วก็มัดกับตะขอ
มัดให้มัน แน่นเสร็จแล้วเราก็เอา ลูกปัด ที่เป็นเหล็กสีสีใสๆน่ะสีเงินน่ะ ล็อกก่อน เวลาล็อกน่ะเราต้อง จับ เชือกที่เราผูกเข้าไปเนี่ยล็อกก็สอดเข้าไปด้วยเด้อ สอดเพื่อที่จะมันจะอยู่ นี่อันนี้ใส่นี่วะ นี่เท่าอ่ะ มันจะมีอันใสๆนี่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  อันนี้น้อยเนี่ยล็อก แสนดีเอา ร้อยเองครูมองไม่เห็น อ่า ร้อยเข้าไปในรูน่ะลูกเห็นไหมเห็นรูมันไหมมาครูผูกให้ อ่า ผูกล็อกมันก่อน
อย่าทำให้มันหายเด้อค่อยๆสอดเข้าไปเด้อ
เข้าไป สอดเข้าไปใน เนี่ยสอดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาตัวนี้สอดเห็นไหมไอ้ที่
ให้คุณครูสาธิตให้ดู
นี่เอาแล้วทีนี้เอาลอยเข้ามาลอยตัวนั้นเข้ามาครูมองไม่เห็น ไม่มีปัญญาลอยเลย
เอาตัวเล็กๆร้อยเข้าไปทีนี้สอดเข้าไป
เอออันเล็กๆนั่นใช่ ร้อยเข้าไป
เออแล้วก็เอานี่สอด
เออ
อ่าสอดเข้าไป
เออลงมาแล้วก็มาสอดตัวนี้อีกเอาตัวนี้ตัวนี้สอดเข้าไปด้วยนี่มาเส้นแรกแล้วก็สอดเนี่ยมันจะได้ล็อกติดไว้อย่างนี้
อ่าไหนกลุ่มนี้นะ
ร้อยลงมาหรือยัง เออนั่นแหละให้มันแน่น แล้วก็เอาเล็กๆน่ะมาร้อย
ค่อยๆสอดเข้าไป
เงาเข็มเงาลงมา
อ่ากลุ่มนี้ได้ยัง อ่าทีนี้ก็เอาสอดเข้าไป ใส่สักสี่ห้าอันแล้วก็ คาดตัวตุ๊กตาหนึ่งอันก็ได้
จังไหนวะ
มัดแน่นๆ มัดอีกมัดอีกทางหนึ่งตัวมาทางน้อยๆตัว ทางนี้ ไหนของปุ๊กลิกยกขึ้นลูกปุ๊กเลีย โอ้
โอ้ย เล็กใส่ก่อนมา
ใส่ของมักหลายชิ้นจังเอาสอดใส่ของมักชิ้นจังอ่ะ
ใครว่าของเดี๋ยว
เออโอ้เก่งเถอะวะ
โอ้นายโอ้คือเลยเงาเถอะวะ
ในงานนี้เดียว
เอาไอ้เลยสิชนะหมูเหนียวสามไอ้เหนียว
นี่นี่นี่
ไอ้ดี
ไหนไหนโอ้เบิ่งดูคุณครูเบิ่งดูห้อยในหยาไปไหนโอ้
ยกขึ้นโซ่
โซ่กล้องดูเร็ว
เดี๋ยวยกขึ้นโซ่
ๆไหน โอ้สวยแล้วของนายดีมใกล้ติเป็นสายแมนแล้ว เก่งเถอะวะ
ผมว่าเป็นสายตกเบ็ดป่ะ เออเนาะจับนี่เนาะเดียมโคตรเหนียว ครับ
ครับ ครับสวยมากอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน ไหนของน้องเกียร์ อ่ายกขึ้นสิ
อะไรวะ
โอ้สวยจังเลย ไหนของแสนดีอ่ะไหนของแสนดีไหนของตั้นยงอ่ะ เอ้ยตั้นยงยังไม่ได้ใส่เลย
ตันยงยืมมาจ้ะ
แต่ของพ่อใหญ่ยูยกขึ้นเด้อโย
ครับเป็นของผมครับ
ครับโอ้สวยได้ไหนของชิ้นจังนะ เออสวยแล้วสวยแล้ว เก่งเถอะวะ
ครับผมครับผมจำได้ตอนผมอยู่อนุบาลครับผมผมจะ
เรื่องของไอ้ดีแม็กรู้สู่น้องบ่เนี่ย เฮ็ดแล้วแล้วยายได้มั่งออกเด้อ
โอ้ก็ยังก็ยังไม่
นะนะยกขึ้นโชว์ ไหนของแอนน่ะ ไหนของปุริอ่ะปุริ ไหนของออมสินน่ะ อ่าของนายชิ้นจังไหมคืองามเถอะวะ อาดปาดปาด เฮ็ดแล้วแล้วใส่มาโรงเรียนเลยเด้อครับ
เปลี่ยนใส่ เอาไว้บ้าน
อืมวันที่ไปไว้บ้านจังไหนเนาะ
เอาไว้บ้านให้มาคาบเล่น
โอ้ย
ไอ้มาโดนให้มาคาบ
ว่ากันเป็นผู้หญิงมากกูสิมากเลยท่านว่า
เขามักจะขวางว่าล่ะ ข้อสำคัญนี่เขาสิมักจะขวางว่า
บัวครับบัวเด็ดขาดครับบัวเด็ดขาด
เขาเห็นเขาก็จะว่าชิ้นจังรูปร่อเขาก็สิมากอยู่ดอก
ท่านนิสัยดีเขาก็สิ
เห็นนิสัยแล้วเขาก็ติดสินมุดหัวเขาแล้วแบบ
แต่ของไหนทำไมน่ะ
เออบ้าบ้าเลย
ไหนของไหนทำไมใกล้ที่ได้ห้องไป โอ้บ่ทันได้ไปใส่มาใส่อยู่
ทันมันเลย พวกคนละวันน่ะ
โอ้ยโฟ เอ้โฟบ่ทันได้ฮอดใส่อยู่
ก็มึงไม่มีสิ
ไหนมีเขาบ่ทันได้สอดจากอันอยู่บ่เนี่ย นายวิวกะแสงแล้ว ตั้งใจหลายจนมันไห้แล้วนายวิว นั่งไห้งึกๆแล้วนายวิว
อย่างคู่ครับ ลูกอย่างผมครับ
อ่าไหนของนุ่นน่ะ โอ้สวยมาก
ยกขึ้นแบบนี้ทำไมอันนี้มันน้อยอันนี้มันใหญ่
อ่าไหนของพี่ออมสินของพี่ปุ๊กลิกอ่ะ
ผมเหลืออีกประมาณ
หนูได้นิดเดียวเองค่ะ ได้เหมือนกัน
โอ้ของเปลี่ยนได้บักหลายคนมัน
โอ้ยนายคิงไอ้เงี้ยบอกว่าเขาคนหูบาดนี่
อุ้ยของสมาสู
เอาน้ำลายใส่สักวัน
อยากกินแบบ
อืมเย่ มันกระเหม็นตัว
ดู มันติดใจอยู่ทั้งอีสานบางอันเอาไว้ทั้งอีสาน
ได้ได้ของไอ้นี่แม็กอะแม็กยกขึ้นด้วยนี่แม็ก
นี่กัน มันจะได้
ใส่ของไอ้หมีพัว
อย่าเพิ่งใส่อันนี้ร้อยซุ้มปีก่อน อันนี้ไว้ใส่สุดท้าย
เอ้ยผู้ตาย
ครับไว้ใส่แบบสุดท้ายแบบนี้
ใส่ฟุกอะของฟุกอะ ไหนของใครเสร็จแล้วยกขึ้นหน่อย
ผมจะไม่ใส่แล้วด้วย นั่งลงหน่อยค่ะ
สวยมากไหนไหนมาดูหน่อยหันหลัง
ฟังมาให้หนูหน่อย
มัดยังไง
เนี่ย
มัดไม่เป็น มัดเดี๋ยวก็ขนาดได้
มันไม่พอ
ไหนของนายเคียงอ่ะ
เฮ้ยผมเนี่ยค่ะผมจะตายแล้ว เฮ้ยจริง เฮ้ยเขาใส่ไว้เยอะ
ไหนของอเดียวอ่ะไหนของอเดียว เดียว
โอ้ยังไง
จะเห็ดจะเห็ด เอาหันหลังมาดิ ทำอันทำเองใช่ไหมอย่าเห็น
ยังไม่มี เออให้ไปละใส่เหลืออันนึงอ่ะ
ใส่เอาของใส่แมสไป
จำไม่เห็น
อ่าสวยเอาของดูของคอดู อ่าสวยเถอะวะ เฮ็ดเองปะเนี่ย
เฮ็ดเองครับ เราก็ได้ดอกเราก็ได้ดอก เราก็ได้ดอกก็ตัวไก่รถ
ไหนของกายอ่ะ
จังเขาว่าไอ้ที่ไหน
โชว์สายหน่อยเร็วสายทำเองหน่อยโชว์สายทำเองหน่อย โอ้สวยจังเลย ทำเองไหมเนี่ย
ทำเองค่ะ
โอ้สวยมากไหนของขนุนน่ะของขนุนอยู่ไหน
ให้เพื่อนทำให้ค่ะ
ขนุนทำเองไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้สวยมากเลย ทำเองป่ะเนี่ย
เองจ้า
เอาเอาแมสมาใส่ เอาเอาถอดออกแล้วก็เอาแมสตัวเองมาเกาะใส่ดิ เอาไปให้แม่ดูตอนเย็นฝีมือผมเอง
แม่บ่เสื้อได้ครับคุณครูหาแม่บ่เสื้อได้ครับ แม่บ่เสื้อผม
ปัดเถอะ เจอกันเลย ตื่นมาโลด ใครอยากซื้อได้ สามถุงโอ้ได้สามคนสามเส้น
อ่ายกยกโชว์หน่อยเร็วๆยกขึ้น
สิบบาทได้สามเซน
อ่าสวยมาก ไหนยกยกขึ้นด้วยแล้วยกขึ้นด้วยแล้ว โอ้สวยมากเลย